สวัสดีครับ แล้ววันนี้อยู่กับเกม AmongUS นะฮะ เป็นเกมที่เราจะมาจับผู้ร้ายกัน ก็คือจะมีผู้โดยสารอยู่ในอาคารนะครับ แล้วก็จะมีคนร้ายที่ต้องขัดขวางภารกิจเพื่อไม่ให้ผู้โดยสารรอดไปได้นะฮะ มันก็เป็นเกมเอาไว้ปั่นหัวกวนประสาทกับเพื่อนๆ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเรามาลองกันดูว่าจะเป็นยังไง
ไม่ตายไม่ตาย
เอาละครับ ตานี้เริ่มต้นมาฮะ เราเป็นคนดีฮะ เป็นผู้โดยสาร <laughs> เราต้องรีบทำภารกิจกันหน่อยครับ ภารกิจค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว ตอนนี้ยังไม่รู้ทั้งสิ้นว่าใครนะฮะ จะเป็นคนขัดขวาง ไอ้ ติดสิ <laughs> ไปครับ เรามีห้องอาวุธนะครับ ห้องออกซิเจนใกล้ๆกัน รีบไปทำเลยดีกว่าดาวน์โหลดข้อมูลครับ อ่า ข้อมูลอาวุธ จังหวะนี้อาจจะตายได้ง่ายๆเลยนะครับ เพราะว่า <laughs> มองไม่เห็นตัวเองอ่ะ เออ หน้าจอมันบังอ่ะ นะครับ มา ออกซิเจนต่อ ทิ้งขยะ ทิ้งขยะ อืม การที่กรองอากาศฮะ ใบไม้ที่ติดอยู่เอาออกไปครับ อ่ะ มีคนแจ้งศพแล้วฮะ
อ่ะพูดได้
ไอ้จุ้ยเหรอ
โยโรเจลลี่ตาย
ตอนนี้จุ้ย
ตาย
กูเห็น
ตาย
ตายตรงไหนอะสุม
อืมแวบเดียวเองว่ะ
กูเห็นศพอยู่ด้านขวาขวาแมปอะห้องห้องดูดาวป่ะ
ด้านขวาห้องดูดาว ฮะ ข้างบนหัวผมเลยนี่นะ
เออ
อ้าวเอ็ม
Next next level หรือเปล่ามึงอ่ะ
ตะกี้
ไอเอ็ม
ตะกี้ล่าสุดเดินสวนกับ เอ็ม เอช นะ
เออ กูเห็นอยู่
ที่ห้องดูดาวแต่ว่า
ในห้องแอดมินห้องแอดมินหึ
ยังไม่มีใครอ่ามาข้างบนเลย
ห้องดูดาว
ห้อง ห้องอาวุธ เพิ่งดาวน์โหลดข้อมูลเสร็จ
กูอะอยู่กับหมูแฮมซึ่งกูว่ามันยืนทำภารกิจตรงเนี้ยนาน
ห้องข้างบนปะ
กูกินข้าวอยู่
ห้องอาวุธปะ
ไม่ไม่นี่มาอยู่ห้องห้องหลักละ
กูเลยกดนะ
โอ้
นี่โหวต
ห้องที่ต้อง
อันนี้
ได้ยังเนี่ย
แก้ออกซิเจนอ่ะ
อ่ะ
ไม่รู้เลยอ่ะ
อ่าเอายอม
เอาไง
มีคนมีคนไม่พูดอ่ะ
ยอมให้ก่อนยอม
คนหนึ่งอ่ะ กูโหวตแล้ว มีคนไม่พูดอ่ะ
<laughs> เออ สคิปไปก่อนตอนนี้
ที่
ข้อมูลน้อยจัง เอ้ย <laughs>
เฮีย คนไม่พูดคือให้กูพูดอะไร
คนพูดเยอะเป็นหรือเปล่า
เอาละครับ ต่อกันครับ มีตายไปแล้วฮะหนึ่งศพ ตอนนี้ยังไม่รู้อะไรเลย เราเองจริงๆก็ควรจะ จับคู่เนอะ ไปกับเพื่อนนะเนอะ ไม่งั้นถ้าไปคนเดียวอย่างเงี้ยเราก็จะไม่มีเบาะแสเอ้ยลูเฟอร์ผมว่าน่ากลัวเป็นคนแจ้งศพด้วยฆ่าเองแจ้งเองหรือเปล่าฮะ เรารีบวิ่งหนีก่อน รีบทำภารกิจแถวนี้ก่อนมา อย่าเพิ่งอยู่ใกล้เขาเลยฮะ แลดูจะอันตราย ไปครับไปครับ ทิ้งขยะครับทิ้งขยะ แฮะอย่างไวอย่างไว ห้องแอดมินครับน่าจะไปต่อ <laughs> ไม่อยู่ด้วยดีกว่าอ้าวแจ้งศพอีกแล้วฮะ
ทุกคนฟังกู
ว่า
ฮะ
ฟังว่าอะไร
ว่าไง
ว่า
ไอเอ็มมึงตายไม่ใช่เหรอ
กู กูเป็นคนเจอศพเอ็มเออเอ้าเอ็มมึงตายไหม
ไม่ใช่ นั่นไม่ใช่กู
เอาไอ้เหี้ยแล้วสีส้มคือใครวะ พูดไม่ได้อีกไอ้สัตว์
สีสีสีส้ม
สีส้มคือเอ็มไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช
คือกูคือคือกูเจอศพสีส้มไอ้ไอ้ไอ้ชื่อเอ็มเก่าเนี่ย
่
และหลงเดินผ่านลงมาแล้วหลงพยายามพูดดีๆนะเฮ้ยสีส้มเอ็มไม่ใช่เหรอแต่เหี้ยหลงเป็นคนฆ่าชัวร์เว้ยเชื่อกู
อ่ะ
เฮ้ยมันโหวตไม่ได้อะทำไมกูโหวตไม่ได้อะ
เนี่ยเนี่ยโหวตได้เมื่อกี้มันให้พูด
เนี่ยสามสิบวิเวลาโหวต
ไอ้เหี้ยหลงชัวร์
เฉย
โหวตเลยเหรอเอาหลงไม่แก้ต่างเลยเหรอ
มึงต้องเชื่อกูเว้ย
เฮียคือมึงลองคิดดูกันบางทีไอแฮม
เฮ้ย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  ฟังเสียงหัวเราะดีๆเว้ยฟังเสียงหัวเราะดี
ไม่ไม่ คือบางทีไอแฮมอาจจะเป็นคนปั่นก็ได้
ปั่นเหี้ยอะไรไอ้สัตว์กูไม่ปั่นกูซื่อสัตย์
จริงเหรอวะ
แล้วกดโหวตยัง้ไงวะ
โอ โหมึงซื่อสัตย์
แต่หลงดูตะกุกตะกักนะ
กดโหวตที่ชื่อคนเว้ยแล้วกดต้องติ๊กถูกมึงคลิกชื่อหลงแล้วก็ติ๊กถูก
เออหลงดูตะกุกตะกักนะออกไปก่อนแล้วกันไป
อ๋อเหรอ
ๆ
<laughs> ดูแบบ
แบบแสดงว่าเซลเมอร์นี่ไออัพ
มันมีคนเดียวเว้ย มันมีคนเดียวเว้ย
ดูแบบ
ไปซะ
เออดูตะกุกตะกักเป็นพิเศษอ่ะ
<laughs>
ไหนดูซิ โอ้โหมันง่ายไปปะวะโอ้โ
ได้
หลงมึงไม่เหมาะเป็นคนชั่วจริงวะเหี้ย
ห
กู
เหี้ยโคตร
เฮียกูทำไม่ได้
โอ้โ
sensitive เลยสัส
จริง
คือคือแม่งเสียงแม่งตะกุกสัตว์อะไอ้เหี้ย
ห
เสียงโคตรเหี้ย
มึงโดนตำรวจสอบสวนนี่มึงติดคุกเลยไอ้เหี้ย
คือฟังแล้วแบบ
คุณมีคุณมีกัญชาในครอบครองหรือเปล่า
กูเพิ่งเคยเป็นแล้วแบบไอ้เหี้ยกูทำไงวะเนี่ย
อะไรวะ พร้อมกันไหมทุกคน
ครบแล้วเนี่ย
ครับ
เกิดมาแล้ว
ถ้าเราพร้อมกันแล้วจะมุ่งหน้าเข้าสู่ยาน ในเวลาสาม สอง หนึ่ง อ้าวนับถอยหลังให้ด้วยว่ะ <laughs> เอาละครับตอนนี้เราก็ยังเป็นคนดีอยู่ครับ ไปฮะภารกิจที่เร็วที่สุดและง่ายที่สุดตรงนี้ฮะ คือการทิ้งขยะ <laughs> ทำเหมือนเดิมทุกตาเลยทีเดียว ไปครับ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  มีอะไรอีกมีอะไรอีกโอ้โหในห้อง electric เต็มไปหมดเลยครับภารกิจ ไปครับไปครับ อืมนะฮะ อ๋อต้องกดต้องกดให้มันพอดีเนาะติ๊ก ติ๊ก ติ๊กโอ้โห perfect perfect เอาครับ สีให้มันตรงกันสีให้มันตรงกัน อันนี้ปรับอะไรอะปรับอันนี้ขึ้นเหรอ อันเดียวโอ้ได้แล้ว ต้องอ๋อมีคนตัดไฟมีคนตัดไฟ ติ๊ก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 อ่ะเรียบร้อย โอ้โหผมนี่ช่างไฟในตำนาน <laughs> ดาวน์โหลดข้อมูลนะฮะ ดาวน์โหลดข้อมูล electrical เอ๊ะตอนนี้ยังไม่มีศพเลยเหรอครับ ไม่น่าเชื่อฮะ ตอนนี้อยู่กันสามคนเขียวน้ำเงินแล้วก็ อีกใครคนหนึ่งตะกี้ อ่ะแล้วก็เขียว ฟ้าป่ะฟ้าเออ ฟึบฟึบอ่ะมีการตัดออกซิเจนไหมครับออกซิเจน deplete ฮะ ตรงนี้มีคนมาหนึ่งคนแล้วครับ ฝั่งนู้นไม่รู้มีใครไปหรือยังฮะ หนึ่งแล้ว ตรงนี้ครับตรงนี้ครับ สิบสี่วิครับ เอ่อสามสามหกหนึ่งสามโอเค อ่ะรอด <laughs> เกือบไปครับ เอาละฮะใกล้ๆครับทิ้งใบไม้แห้งก่อน คือ เขายังแค่ปั่นป่วนใช่ไหมอะ เรายังไม่เจอศพใครใช่ไหม มีน้ำตาลอยู่ด้วยน้ำตาลยืนนิ่ง น่าสงสัยครับน้ำตาลยืนนิ่งๆอย่างนี้ อาจจะแบบกำลังวางแผนหรือว่าอาจจะกำลังคิดว่า จะทำอะไรต่อดี เชื่อผมไหม <laughs> ลองดูครับ เขียวน้ำตาลอยู่นี่ครับ เขียวกับน้ำตาล <laughs> อยู่ด้วยกัน เอ๊ะมันยังไงยังไงฮะ <laughs> เอาครับมีหลายคนในนี้ฮะไม่เป็นไรฮะ <laughs> มีการตัดไฟเกิดขึ้นครับ เราต้องทำอันนี้เสร็จครับเราค่อยไป มีการปิดไฟ ความจริงมีหนึ่งเดียวฮะท่ามกลางการปิดไฟจะมีเหตุฆาตกรรมเกิดขึ้นหรือไม่ เอาครับซ่อมไฟครับ สีเขียวกับสีน้ำตาลหายไปครับสีเขียวกับสีน้ำตาลไม่มาซ่อมไฟฮะ ถ้าเกิดสีเขียวอ่อนตะกี้ตายฮะผมว่าสีน้ำตาล น่าจะเป็นคนร้าย ผมขอรูดบัตรก่อน <laughs> ก่อนจากตรงนี้ฮะ มีคนอยู่ด้วยสองคนตะกี้ไปด้วยไปด้วยน้ำเงินน้ำเงินไปด้วยน้ำเงินโอเคมีแดงมา โอเค แดงไปด้วยแดงแดงไปด้วยแดง ไอ้น้ำตามันมีอะไรแปลกๆนะทุกคนเห็นเหมือนผมไหม ฮะ นี่ไง อ่าใครแจ้งศพกูนี่หว่ากูกดแจ้งเออ
อ้าวกูอยู่กับไอ้แชมป์
ล่าสุด ล่าสุดที่เห็นนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอเอ็มมึงมึงคือชื่ออะไรก่อน
คือ อ่าคือคนแจ้งคนแจ้งครับ
โอบามาใช่ไหม
ใช่ครับ
เออเออ
ไม่ใช่
ใช่ครับผมทีนี้
และ
โยโร่ตายไปสองคนโยโร่สีเขียวอ่อนเนี่ยล่าสุดเนี่ยเห็นเนี่ย อยู่กับ เอ็ม เอช สีน้ำตาล
กูอยู่กับแชมป์
ก่อน ก่อนจะปิดไฟ ก่อนจะปิดไฟ
แชมป์มึงยืนยันความบริสุทธิ์ให้กูด้วยสิ
ไอสัตว์คือกูคือกูก็ไม่รู้คือตอนนั้นมันมีช็อตหนึ่งที่กูอยู่สี่คนแล้วเหมือนกูเหมือนบอดอะตาบอดอะ
ไม่ไม่ได้ป้ายสีนะแต่ว่านี่คือข้อมูลล่าสุดคือเห็น
มันมืดมันไฟมันดับ
เอ็ม เอช อยู่กับโยโร่จุ้ยสีเขียวที่เพิ่งแจ้งไปเนี่ย ล่าสุด
คือกูอ่ะ
กู
ผมสงสัยอะผมสงสัยละผมสงสัย
กูอะเห็นทั้งโอบามาทั้งเอ็มเอส
ไอ้เหี้ยคือคือกูอยากจะโหวตเอ็มมากเว้ยคือกู
สักพักแล้วผมโหวตเลย
ไม่
อยากจะโหวตเอ็
อ่า
คือกูเห็น
มเพราะว่า
ไม่ ไม่เอ็มก็แฮมอะกูเห็นสองคนอยู่ด้วยกันอะ
แต่เอ็มแม่งเอ็มแม่งแม่งพูดไม่ให้มีจังหวะพูดเลยสัตว์
อ้าวแล้วพวกมึงไม่โหวตกัน
ไม่ใช่กู
กู
กูโหวต ไอ้เหี้ยกูตายแล้วกูพูดอะไรไม่ได้ละ กูกำลังจะให้ข้อมูลซะหน่อยไอ้สัตว์
คือกูเห็น
ชิปหายแล้วครับ <laughs> ความสงสัยของเราไม่ประสบความสำเร็จครับ <laughs> ปั่นซะเต็มที่เชีย เดี๋ยวนะ โอ้ยตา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 ยแล้วตายแล้วแล้วใครจะเป็นผู้ร้ายครับเนี่ย น้ำเงินหรือเปล่าน้ำเงินก็เงียบเดี๋ยวนะ อืม น้ำเงินหรือเปล่า <laughs> อย่าวิ่งตามอย่าวิ่งตาม <laughs> อะไรอ่ะ อันท้า complete เหรอ เราต้องไปนี่ก่อนเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อต้องไปต้องไป sabotage communication ครับ ตรงนี้ฮะตรงนี้ฮะ โอเคฮะเม็ดเบ สีแดงสีเขียว โอเคครับเม็ดเบสแกน อ่ะเรียบร้อยฮะน้ำเงิน <laughs> ขึ้นมาจากท่อเลยทีเดียว แต่เราก็ยังต้อง finish ครับ เอาเสร็จแล้วนี่ ครบแล้วฮะ ก็เหลือคนที่ยังคาอยู่ฮะ
โอ้ยเหี้ย
สัตว์
โอ้
เลย
กูเดินตามตลอดเลย
โห เอาละครับ เอาละครับ ตานี้ละครับ เราจะได้แก้แค้นกัน ทำเป็นดาวน์โหลดข้อมูลก่อนครับ ดาวน์โหลดข้อมูล อยู่กันตรงนี้ สามสี่ คน ไปเลยครับ reactor ก่อนเลยครับ ไปกันไกลๆเลยครับ <laughs> ดูซิดูซิเอ้ยเอ้ยมีใครมาไหม วิ่งผิดทาง วิ่งมากันสามคน สิบวินาทีครับ สิบวินาทีครับ มีใครจะแก้ทันไหมครับ อ่ะ ตรงนี้มีแล้วครับหนึ่งคน สาม สอง หนึ่ง ทันไหมครับ ทันครับ โห รอดไปฮะ อุดหวิด อุดหวิด <laughs> โอเคฮะ เราก็แกล้งทำเป็นซ่อมไฟต่อครับ อ่า คนไปคู่กันไม่ได้ ลูฟี่ ลูฟี่ ลูฟี่ตะกี้ฆ่าผมไปก่อนเลย ไปก่อนเลย <laughs> เสร็จไปหนึ่งศพครับ เสร็จไปหนึ่งศพ อ่า สิบห้าวิ ไปไหนต่อดี เจอใครไหมแถวนี้ เจอสีแดงครับ เจอสีแดง เจอสีเขียวครับ สีแดงสีเขียวครับ อ่า ตะกี้เขาวิ่งเห็นเรา ไม่ได้ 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 เราก็ต้อง อ่า ตัดออกซิเจนครับ อ่า เอาให้คนแบบ แบบว่า มาแก้กันก่อนเนาะ อ่ะ ตรงนี้มีหนึ่งคน สิบวิครับ จะมีคนแก้ทันไหมครับ อีกอัน แก้ทันเรียบร้อย <laughs> ถือว่ารอดไปนะครับ ถือว่ารอดไป อีกคนหนึ่งอยู่ไหนอ่ะ เราได้ทำอะไรได้มั่ง ปิดห้องไปก่อน อ่ะ ปิดห้อง เมื่อกี้เขาวิ่งลงไปข้างล่างใช่ไหม ศพนี้ยังไม่มีคนเจอครับ ผมว่าเราทำการฆาตกรรมรอบสองเลยดีกว่า ถ้าผมเจอใครในห้องไฟนี่ถือว่าตายเลย <laughs> ตัดไปอีกหนึ่งคนครับ แล้วก็ตัดออกซิเจนอีกรอบหนึ่งครับ <laughs> ตายและ มีคนแก้แล้วครับหนึ่ง แก้สอง เรียบร้อย แต่คนนี้เขาไม่แก้กัน คืออะไร หมูแฮม โยโร่ ผมว่าผมต้องตัดออกซิเจนอีกรอบหนึ่งแล้วแหละ อืม ถ้าไม่ตัดออกซิเจนเนี่ย เดี๋ยวคนวิ่งไปฝั่งนู้นกัน มา ออกซิเจน ให้ไว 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 เดี๋ยวมีคนเจอศพ หมา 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 <laughs> ใครที่มาแก้ตรงนี้ฮะ เตรียมตัวตายได้เลยฮะ ตายแล้วผมว่าตอนนี้อันตรายแล้วครับ ผมอันตรายแล้วฮะ
โอ้ย มีศพหนึ่งที่
ไอ้เหี้ย
ตรงไหนเอ่ย
ค่อนข้างตายนานมากแล้ว
ไอ้เหี้ยแชมป์
อะไร
จะหนีกูทำไมไอ้สัส
เดี๋ยวเดี๋ยว
ก็กูไม่รู้
โยโรเจลลี่คือใครโยโรเจลลี่คือใคร
เออ
จุ้ยไง
เดิน มึงใช่ไหม
เออกูอยู่กูอยู่
มีจังหวะหนึ่งที่สัญญาณดังปุ๊บมึงเดินออกจากห้องแอดมินมึงไม่ไปแก้รหัสไอ้ตรงนั้นเลย
ไม่เว้ยกูเดินตามแชมป์เว้ย
เอาแล้วไง
เออมัน
เอาเขามาเดินตามแชมป์อ่ะ
จริงๆมันดัง
เออ
เพราะว่าเพราะว่า
ปุ๊บเนี่ยกูก็กำลังจะเดินสวนไปแก้แต่มึงอะเดินออกมาจากมึงไม่แก้อะมึงไม่แก้ละไอ้
ไม่เว้ย อันนี้ใครพูดเนี่ยไม่เว้ยไม่ใช่
นี่แฮม
ไอ้แฮมไอ้แฮม
กูแน่นอนเพราะกูอยู่กับแชมป์ตลอดแล้วกูไม่
กูไม่สนใจใครปั่นนะ
กูเห็น
แต่กูสงสัยเอ็
เพราะว่าแชมป์ ถ้าเกิดอย่างนั้นอ่ะ
ใช่
มคนแรก
ใช่กูอะ
กูแชมป์ตั้งแต่แรกเลยเว้ย
ทำไมสงสัยกูอ่ะ
ไม่มีเหตุผลนะกูสงสัย
เพราะนั้นกูจะฆ่าหลง
กูเห็นแล้ว
เอ็ม
ก็สวย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
ว่ามึงเดินกับแชมป์อะ
กูนี่รีบทำ objective อย่างเร็วเลย
แต่มันสัญญาณดังมึงไม่ไปแก้อะ
ยังไง
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ใช่จุ้ยเว้ย
ไม่ใช่กูแน่นอนเว้ยไม่ใช่โยโรเจอรี่กับแชมป์
เพราะกูอยู่กับเพราะเราอยู่กันสองคนเดินไปเดินมา
ใช่แล้วกูอยู่ตั้งแต่เริ่มเกมเว้ยเป็นการยืนยันตัวตนแล้วเมื่อกี้ใครพูดไอสัตว์ใคร
แต่ อัพพยายามป้ายสีกูอ่ะ
เออเอาลองดูแต่กูสงสัยมึงเอ็ม
มันพูดไอ้เหี้ย
ไม่ได้ดิ กูนี่
ได้สิ
อะกู
อุตส่าห์ทำ objective อย่างเร็วเลยนะ
กูเอาไอ้เอ็มไว้ก่อน
ทำไมเป็นคนอย่างเงี้ย
แต่กูไม่ได้โหวตมึงนะกูสงสัยมึงเฉย
ไม่ถูกต้อง
เอ้าไอ้เหี้ยและ
แชมป์แชมป์มึงอยู่
ไม่ถูกต้อง
และอัพมึงชักนำแต่มึงอ๋อ
กับกูนะ
เออใช่
มึง
ไม่ถูกต้อง
มึงมึงวิ่งกับกูนะเว้ยหลังจากเนี้ยไม่งั้นไม่งั้นมึงจะมีสิทธิ์ตายไม่กูก็มึงอ่ะเพราะว่าเรายืนยันตัวตนกันเรียบร้อยแล้ว
ชักนำแล้วไม่โหวตคืออะไรวะ
ใช่
กูแค่กูแค่พูด
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> มีคนสงสัยฮะ มีคนสงสัย มันก็น่าสงสัยอยู่หรอก โอ้ ไปฮะ ปิด objective ไปก่อน ไม่ต้องทำ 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 อืม ไม่ให้เขามองเห็น objective ครับ ถ้ามีคนมาแก้ก็คือผม ต้องรอคนมาก่อน ให้คนเห็นว่าผมเป็นคนแก้ ใช่ไหม อ๋อทำไปแล้วเหรอ <laughs> เหลืออยู่หลายคนเหมือนกันนะครับเนี่ย มันก็ไม่ได้ฆ่ากันง่ายๆนะเขาจับกลุ่มกันสามคนตรงเนี้ย เออแล้วอยู่ตรงนั้นอีกคนหนึ่งอะเราอยู่เขาดีกว่า เติมน้ำมัน สามคนนี้สองคนนี้นี่ยังไงฮะ เขาจะไม่ยอมห่างจากกันใช่ไหม <laughs> ตายแล้ว Objective ใกล้เสร็จกันแล้วครับ ตอนนี้ ไปฮะ Reactor ก่อนครับ เราต้องขัดขวางฮะ เดี๋ยวเขาทำเร็ว ทำไมอ่ะ สิบห้าวิแล้วนะ อ่ะ แก้ แก้ดิ แก้ แก้ก่อน แก้ เออ หนึ่ง สอง สาม สี่ เหลือสี่คนใช่ไหม ไม่ยอมไปไหนกันเลยอ่ะ แต่ละคนดูสิ เราทำอะไรได้บ้างตอนนี้ ปิดห้องนี้ ทำอะไรได้อีกอะ ออกซิเจน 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 <laughs> โอ้ตอนนี้จับกลุ่มแล้วมัน มันเล่นยากนะครับเนี่ย มันเล่นยาก เล่นยากเลยนะ เราก็ต้องฆ่าแล้วก็ให้ไม่ประสบความสำเร็จ ตรงนู้นครับ ตรงนู้น ตรงนู้นครับ ตรงนู้น มีใครไปหรือยังครับ ตรงนี้ ถ้ามีใครมานี่ชะตาขาดแน่นอนครับ ชนะครับ อย่างนี้ชนะครับ ชนะครับ ชนะครับ ชนะครับ
ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมไม่เป็น impostor กันน่ะ
เอ้ ย
ไอ้เหี้ยมึง stick กันชิบหายเลย
พวกมึงแม่งอยู่ด้วยกันตลอดแบบเอ็มแม่งฆ่าไม่ได้
โอ้
ไอ้เหี้ย้
โอ ย
แพ้อย่างนี้แบบโอ้โห